อ่ะต่อเต่า
ดังตุง
หอถุง หอถุง หอถุงเร็ว
น้ำกินน้ำกินยา
หอถุงเร็ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวท่องให้จบก่อนทอถุง
ถงแปรขน
ทหาร
อาหารอดทน
อด ทน
อายมกิน
ทอทงคนนิยม หอหนู หอหนู หอหนูเร็ว นอหนู
หนูฝอกไทย
บอใบไม้
จับถึง
ปอปลา ปอปลา
ตากู
ผอพึ่ง
ทำดังขวาขวา ทนทาน
พอพาน
อาวานดังตั้ง
ทางตั้ง ฟอฟัน
จะอายจังไป
พอสำเภากลางใบ
กลาง ไป
มอม้า
ขี้ขา
ยอยักษ์
เขี้ยวใหญ่ใหญ่
รอเรือ รอเรือเร็วจะจบละรอเรือ
ตัวเรียพายไป ลิงตาลา
วอแหวน
ยงใจ
เดี๋ยวสา
ที่เรือเจ็
เดี๋ยวสอสาราก่อน สอสารา
เยี่ยมเมา
ฤาษี
บัวเจ้า
สอเสือ
ยานางขี่ใบฟ้า ตัวยาไปหยาว
ออ่าง
มี มี
หอนกฮูก
นาตู
ตาโตทำไง ตาโตบ๊ายบายขอบแล้วค่ะจบแล้วค่ะ จบแล้ว
แล้วค่ะ